สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ MVP มหาสารคามนะฮะในช่วงเปิดประสบการณ์บันเทิงเกินคาดนะฮะวันนี้เราจะมาหาผู้โชคดีที่จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ 2 ที่นั่ง แล้วก็ฟรีเครื่องดื่มอีก 1 ชุดครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ตามผมมาเลยครับ อ่ะนะเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีนะฮะตามกันมาเลยฮะ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าวันนี้มาดูหนังเรื่องอะไรครับ
ปล้นมหากาฬครับผม
ปล้นมหากาฬนะฮะดูรอบกี่โมงครับพี่
3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มนะมากับใครเอ่ย
มากับแฟนครับ
แหมหวานซะนะฮะมากับแฟนนะครับผม แล้ววันนี้ปกติพี่มาบ่อยไหมฮะ MVP
มาบ่อยครับผม
มาบ่อยงั้นขอดูอนุญาตขอดูบัตรหน่อยฮะ อ๋อ นี่นะฮะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะที่นั่ง B 7 กับ 8 ขอบคุณมากครับ วันนี้นะฮะพี่คือผู้โชคดีที่จะรับบัตร ชมภาพยนตร์ฟรี2ที่นั่งนะฮะพอดีเลยมากับแฟน 2 คนแล้วก็เครื่องดื่มฟรีอีก 1 ชุดนะฮะพี่มาบ่อยใช่ไหมฮะ
มาบ่อยครับ
พักที่ไหนครับพี่
ศูนย์หอพักตากศิลาครับผม
โอ้มาไกลเลยนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงชอบมาที่นี่พี่
หนึ่งนะครับบรรยากาศดีไม่แออัดแล้วก็ราคาย่อมเยาสมมติว่าบัตรนิสิตเนี่ยก็ลด10 บาทนะครับ ครับผมแล้วก็ ไอพนักงานเนี่ยบริการดีสุภาพครับประมาณนี้
อ่ะถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามอบบัตรนี่เลยครับผม ชมภาพยนตร์นะครับของ MVP มหาสารคามนะฮะฟรี 2 ที่นั่งนะฮะแล้วก็พร้อมเครื่องดื่มฟรีอีก 1 ชุดครับ นี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอให้มีความสุขในการชมภาพยนตร์นะครับขอบคุณครับ เอานะถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะฮะอย่าลืมครับผมต้องมาชมภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ MVP มหาสารคามทุกรอบและทุกเรื่องเลยนะฮะ ครับ